ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 8 พฤษภาคม โดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เช้านี้ขอเสนอ ไปเคลียร์กันเองได้ไหมฟีฟ่าสั่งสอบดีลแมนยูที่คว้าตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั่นเอง โดยฟีฟ่าจ่อตรวจสอบนะครับผมดีลที่สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคว้าตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยมูลค่า 17 ล้านปอนด์เมื่อช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะผมระบุว่าสหพันธ์ฟุตบอลระหว่างประเทศได้รับการเรียกร้องจากซามโดเรียนะฮะอดีตต้นสังกัดของบรูโน่มาว่าพวกเขาควรจะได้ส่วนแบ่ง 10% จากดีลดังกล่าวเมื่อทัพปราซามไปเงื่อนไขดังกล่าวระบุไว้ตั้งแต่ปล่อยแข้งรายนี้ให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อปี 2017 นั่นเอง เป็นว่าจากเงื่อนไขที่ว่านี้ทำให้ซามโดเรียนั้นต้องได้รับเงินมูลค่ากว่า 4 ล้านปอนด์นะฮะซึ่งคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 10% ที่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นได้รับมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่จนถึงตอนนี้พวกเขายังไม่ได้รับเงินจำนวนดังกล่าวแต่อย่างใด โดยเขาได้บอกว่าเราสามารถยืนยันได้เลยว่าซามโดเรียนั้นได้ยื่นหนังสือร้องเรียนมาถึงฟีฟ่าในวันที่ 3 เมษายนจากกรณีประเด็นเงื่อนไขสัญญาผูกพันของสปอร์ติ้งลิสบอนกับการขายนักเตะอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดส ประเด็นดังกล่าวนะผมจะถูกสอบสวนทันทีก่อนที่เราจะสามารถชี้แจงเป็นลำดับต่อไป ทั้งนี้ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเคยเล่นให้กับซามโดเรียนะฮะเป็นเวลา1ฤดูกาลและทำประตูได้ 5 ลูกจากการลงสนามทั้งหมด 35 นัดกันเลยทีเดียวโอ้โหนะผมบรูโน่จะแจ้งเกิดสักหน่อยนะผมต้องมีอะไรมาขัดขวางตลอดเวลาเลยนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ก็ทำให้ทางเขานะผมก็ต้องไปเคลียร์กันเองสิครับจะมาเกี่ยวอะไรกับแมนยูวะเนี่ย เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูคว้าตัวกองหน้าดาวรุ่งซันเดอร์แลนด์แล้ว โดยสำนักงานข่าวต่างประเทศนะผมรายงานมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะประกาศเลยบรรลุข้อตกลงคว้าตัวโชฮูกินกองหน้าดาวรุ่งวัย 16 ปีของแมวดำซันเดอร์แลนด์ได้เป็นที่เรียบร้อยในราคา 250,000 ปอนด์ในการย้ายทีมที่ตอนนี้ถูกผลักดันจากทีมชุด U18 ให้ขึ้นไปเล่นกับชุด U23 ของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางสเปอร์นะคู่แข่งร่วมลีกเคยเฝ้าติดตามดูฟอร์มของหอกดาวรุ่งรายนี้เช่นกันแต่เป็นทางผีแดงที่สมหวัง แต่ทว่าขั้นตอนการย้ายทีมและตรวจร่างกายนั้นยังต้องรอให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นคลี่คลายซะก่อนนะฮะจึงดำเนินการต่อไปได้ เป็นว่างานนี้นะผมก็รอดูอนาคตของโจฮูกินคนนี้นะผมที่อยู่กับทางแมนยูนะฮะในยุคดาวรุ่งของ U23 นะผมต้องรอลุ้นกันไปว่าเขาจะสามารถสอดแทรกขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ไหมในยุคของนัสโซชานครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ใครกันบ้าง 5 แข้งตัวฟรีที่ย้ายไปทีมใหม่แล้วผลงานระดับเทพกันเลยทีเดียว ถ้าว่ากันว่าการย้ายทีมนับว่าเป็นเรื่องธรรมดาของวงการลูกหนังไปซะแล้วนะฮะทว่าการย้ายทีมอีกแบบหนึ่งที่เรียกกันว่าย้ายแบบฟรีเอเจนต์หรือย้ายแบบไร้ค่าตัว ซึ่งในอดีตนั้นที่ผ่านมาการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวหลายครั้งที่ดีลนั้นเป็นความคุ้มค่าอันยิ่งใหญ่ของทีมที่ได้นักเตะไปเพราะนอกจากจะไม่ต้องจ่ายเงินค่าตัวแล้วนักเตะที่ย้ายยังทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมพาทีมกวาดแชมป์อย่างมากมายและวันนี้เราเลยขอนำเสนอ 5 นักเตะที่ย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวและสุดแสนจะคุ้มค่ากันครับเริ่มจากนะฮะคนที่ 1 อันเดรีย ปิโรจากเอซีมิลานย้ายไปจูเวนตุส เวลานั้นปิโรนะผมเป็นจอมทัพให้กับมิลานพาทีมประสบความสำเร็จมามากมายแต่สัญญากำลังจะหมดลงแล้วดาวเตะชาวอิตาลีคนนี้ต้องการสัญญาฉบับใหม่ประมาณ 3 ปีทว่าปีศาจแดงดำมองว่านักเตะแก่แล้วเพราะอายุ 32 ปีแล้วเลยอยากให้แค่ปีเดียวเจ้าตัวเลยตัดสินใจไม่ต่อสัญญาปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์และเมื่อจบฤดูกาลลงนะฮะเขาเลยย้ายไปร่วมทีมกับจูเวนตุสแล้วเป็นยังไงล่ะครับกองกลางที่คนมองว่าแก่หมดพิษสงไปแล้วระเบิดฟอร์มการเล่นแบบสุดเฉียบขาด ยกระดับตนเองกลายเป็นกองกลางระดับโลกอย่างแท้จริงพาทัพม้ารายจูเวนตุสกวาดแชมป์เกาโชเซเรียอา4สมัยและก็โคป้าอิตาเลียอีก3ครั้งแถมยังซัดไปทั้งหมด19ประตูกับอีก38แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด164นัดอีกด้วยนะฮะเรียกว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มซะอีกนะครับ ต่อมาคนที่2โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับย้ายไปบาเยิร์นมิวนิก ดาวยิงทีมชาติโปแลนด์คนนี้ถือว่าเป็นกองหน้าที่มีมาตรฐานค่อนข้างจะสูงตอนนี้เขาค้าแข้งอยู่กับดอร์ทมุนด์เจ้าตัวก็สามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมีเพียงแค่ซีซั่นแรกเท่านั้นที่ยิงได้แค่8ประตูในบุนเดสลีกาหลังจากนั้นอีก3ซีซั่นไม่มีปีไหนเลยที่เลวันดอฟสกี้คนนี้ยิงได้ต่ำกว่า 20 ประตูจนกระทั่งเจ้าตัวปล่อยสัญญาให้หมดลงเพื่อจะก้าวไปสู่ความสำเร็จและทีมก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในเยอรมนีนั่นคือบาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง การย้ายมาเล่นให้กับเสือใต้ก็ไม่ได้ทำให้เขากดดันหรือลดความอันตรายของเขาลงนะฮะกลับยิ่งเพิ่มขีดความสามารถขึ้นไปอีกวัดได้จากสถิติการยิงทั้งหมด 230 ประตูนะครับจากการลงสนามทั้งหมด 275 นัดพาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาไปแล้ว 4 สมัยและบวกกับแชมป์ DFB โปคาอีก 2 สมัย นอกจากนี้เจ้าตัวนะครับผมยังผงาดครองสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลอันดับที่ 2 ของสโมสรอีกด้วยนะครับ ต่อมาคนที่ 3 เจมส์มิลเนอร์จากแมนซิตี้ย้ายไปลิเวอร์พูล ต้องบอกว่าการได้นักเตะคนนี้มาแบบฟรีๆนั้นถือว่าคุ้มค่าแบบสุดๆแล้วเพราะมิลเนอร์นั้นกลายเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ของทีมที่สามารถเล่นในหลากหลายตำแหน่งทั้งกองกลางแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวานอกจากนี้ยังรับหน้าที่เป็นมือสังหารจุดโทษให้กับทีมชนิดที่ว่าไม่เคยพลาดแม้แต่ลูกเดียว แถมยังเป็นนักเตะตัวเก่าที่เคยถ่ายทอดประสบการณ์นี้ให้กับบรรดาแข้งดาวรุ่งของหงแดงได้เป็นอย่างดี แม้ว่าพี่แกจะอายุเยอะแล้วแต่ว่ามิลเนอร์คนนี้ยังเป็นตัวเลือกระดับแรกๆของเจเกนคล็อปกุนซือของทีมอยู่เสมอจากสถิติการลงสนามถึง 210 นัดยิงไปทั้งหมด 26 ประตูกับทำอีก 40 แอสซิสต์แถมยังคว้าแชมป์กับทีมอย่างมากมายทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสโมสรโลกและก็ยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีกด้วยนะครับ ต่อมาคนที่ 4 ปอลป๊อกบาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายไปจูเวนตุสในสมัยนั้นนะฮะ โดยสมัยที่ป๊อกบาเป็นนักเตะเยาวชนของปีศาจแดงนั้นเจ้าตัวถูกคาดหมายมาว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกองกลางระดับท็อปของยุโรปได้อย่างแน่นอนทว่าการที่ยุคนั้นขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มไปด้วยดาวดังทำให้เจ้าตัวนั้นไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามสักเท่าไหร่นักทำให้เมื่อสัญญาหมดลงนะฮะเจ้าตัวเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับทีมและตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมจูเวนตุสแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปี 2012 นั่นเอง และการย้ายมาเล่นให้กับมาราจูเวนตุสที่มีอันเดรียปิโลคอยเป็นพี่เลี้ยงเขาก็ทำให้เจ้าตัวพัฒนาฝีเท้าได้อย่างรวดเร็วจนกลายเป็นสุดยอดกองกลางระดับท็อปของเกาโชเซเรียเลยและช่วยพาทีมกวาดแชมป์ไปมากถึง 8 โทรฟี่ตลอด 4 ปีที่ค้าแข้งอยู่ที่นี่ก่อนที่ดาวเตะชาวฝรั่งเศสคนนี้จะตัดสินใจย้ายกลับมาพิสูจน์ตนเองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอีกครั้งในปี 2016 ด้วยค่าตัวสถิติโลกเวลานั้นถึง 89 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว และคนสุดท้ายคนที่ 5 นะผมโซแคมเบลของท็อตแนมฮอตสเปอร์ย้ายไปยังอาร์เซนอล การย้ายทีมในครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องสุดช็อกของวงการลูกหนังของเมืองผู้ดีกันเลยทีเดียวเพราะไม่มีใครคาดคิดมาว่าแคมเบลคนนี้ที่ค้าแข้งกับทีมมานานถึง 12 ปีและเปรียบเป็นสัญลักษณ์ของสเปอร์ไปแล้วก็ว่าได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลซึ่งถือว่าเป็นทีมคู่อริอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะแต่ที่เจ็บปวดมากกว่านั้นก็คือมันเป็นการย้ายแบบฟรีๆไม่มีค่าตัวสักบาทเดียวและการตัดสินใจย้ายทีมในครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าทั้งแคมเบลและก็ทัพปืนใหญ่เพราะเมื่อได้ประการหลังทีมชาติอังกฤษมาเสริมแนวรับก็ทำให้อาร์เซนอลนั้นกลายเป็นทีมที่เกมรับเหนียวแน่นแบบสุดๆและยังทำให้กลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบไร้พ่ายมาแล้วในซีซั่น 2003-2004 ส่วนตัวนักเตะเองก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองได้ถึง 2 สมัยบวกกับแชมป์ FA คัพอีก 3 ครั้งด้วยกันครับ นี่นะผมก็เป็นการย้ายทีมของ 5 แข้งตัวฟรีนะฮะที่ย้ายไปทีมใหม่แล้วผลงานก็ดีติดขั้นจตุรเทพกันเลยทีเดียวโอ้โหนะผมถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะแต่ละคนนั้นก็ฟอร์มเทพสุดๆและบางคนก็หมดยุคของเขาไปแล้วและบางคนกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของเขานั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฉมูรินโญ่เคยหวังตึงแข้งตอนคุมแมนยูแต่สุดท้ายแล้วก็กินแห้ว โดยนิกอูเซนะผมทางโค้ชฟุตบอลในประเทศแคนาดาแฉความลับมาว่าโชเซ่มูรินโญ่เคยอยากจะได้อัลฟอนโซเดวิสไปร่วมทีมมากๆเลยในตอนที่ยังคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เพราะมองว่าสาเหตุที่ทำให้ปีศาจแดงไม่สมหวังก็เป็นเพราะพวกเขามีวิสัยทัศน์และความเชื่อมั่นไม่ดีเท่ากับบาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง โดยนิกอูเซ่อดีตโค้ชของอัลฟอนโซเดวิสแบ็กซ้ายคนเก่งของบาเยิร์นมิวนิกนะฮะสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันเปิดเผยมาว่าโชเซ่มูรินโญ่เคยอยากได้เดวิสไปร่วมทีมมากๆเลยนะตอนที่เขายังคุมแมนยูอยู่นั่นเอง โดยดาวเตะดีกรีทีมชาติแคนาดาคนนี้เคยเล่นระดับโรงเรียนให้กับเอ็ดมอนตันสไตรเกอร์ซึ่งที่นั่นทำให้เขาได้ร่วมงานกับ อูเซและตอนนั้นแข้งวัย 19 ปีคนนี้ ก็ทำผลงานได้โดดเด่นจนเป็นที่สนใจของหลายๆสโมสรในทวีปยุโรปกันเลยทีเดียว โดยโอเซ่ได้เผยมาว่าตอนที่โชเซ่มูรินโญ่นะฮะยังทำงานอยู่ที่นั่นเขาอยากได้เดวิสมากๆเลยนะแต่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยพวกเขารอคอยอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายแล้วผมไม่คิดว่าพวกเขาจะมีวิสัยทัศน์และความเชื่อแบบเดียวกับที่มิวนิกนั่นเอง ซึ่งเป็นว่างานนี้นะมูนะฮะน่าจะร้อนไปเองซะมากกว่าเพราะจริงๆแล้วแมนยูนั้นก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่แล้วก็บล็อกหลังนะมูเต็มที่นะฮะแต่ด้วยเหตุปัจจัยอย่างอื่นมากกว่ามั้งผมคิดว่างานนี้เลยไม่ได้เขามาร่วมทีมนั่นเอง และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะขอบคุณทุกคนครับติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณมากๆเลยครับ